วันนี้น้องของขวัญมาที่ฟูลฟิลพาร์คอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เนื่องจากวันนี้นั้นมีการแสดงที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมระดับโลกของไทยนั่นก็คือหนังใหญ่วัดขนอนนั่นเอง ซึ่งการแสดงเนี้ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมายาวนาน และวัดขนอนราชบุรียังเป็นหนึ่งในสามศูนย์ใหญ่ที่ยังคงรักษามาต่อเนื่อง โอเค ทางเข้าทางนี้ก็จะมีบูธที่มีการให้ตอกหนัง แล้วก็เอ่อเป็นนิทรรศการให้ดูเล็กๆนะครับ ทางเดินเข้ามาก็คนจะประมาณนี้ คนเยอะมากเลยนะทุกคน เด็กๆก็มาร่วมกิจกรรมมา อ่าพาพ่อแม่ ปู่ย่าตายายมาดูกันน้องขวัญนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย เจอแล้วอยู่นี่นั่นเอง การแสดงนั้นก็จะมีประมาณ สี่สิบ นาทีนะทุกคน เราก็นั่งรอมาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงเด็กๆก็วิ่งกันขวักไขว่ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงพวกเราก็ได้ยืนไว้อาลัยให้พระพันปีหลวงเป็นเวลาหนึ่งนาที นักแสดงพูดถึงประวัติความเป็นมาและบอกว่านี่คือตอนศึกทศกัณฐ์ครั้งที่ห้าไปชมกันเลยครับ
นะครับก็จะเป็นทัพของ ทศกัณฐ์
สวยไหมน้องขวัญ
ทศโยธานรีบเล็งพลมานก็ถึงยังสมรภูมิเฮอไทย
น้องของขวัญเขาดูสนใจนะทุกคน มีแอบตบมือตามจังหวะด้วย และแล้วการแสดงก็จบลงด้วยดี ผู้คนต่างปรบมือให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม โอเค ก่อนกลับน้องขวัญก็ไม่ลืมที่จะถ่ายภาพคู่กับหนังใหญ่ สวยไหมทุกคน ฟูลฟิลพาร์คนั้นเขามีกิจกรรมอยู่ตลอดเลยนะ เราคอยติดตามหน้าเพจเอาไม่ว่าจะเป็น Extreme ร้านอาหาร และก็อีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสถานีต่อไปของกิจกรรมที่จะจัดนั่นก็คือวันคริสต์มาส ซึ่งปีนี้นั้นเขาจัดเป็นธีมสีขาว White Christmas นั่นเอง พอรู้ธีมแล้วก็เตรียมชุดไว้นะทุกคน และอย่าลืมมาเที่ยวกันล่ะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย